เออ กาอย่าตกนะกาอย่าตกนะ เออ เออ เตะด้วยเออเตะ อืมซ้อมมายังไงก็ทำอย่างนั้นเอาออกมาใช้ อ่า เออเออเอา มีหมัดกระชกมีขาก็เตะ อ่าถึงจับเวลาแล้วนะ เออให้ทีมใส่ไปก็ได้ อ่า อ่า ใส่คืนเออ อ่า เออนั่นแหละเริ่มแล้วนั่นแหละ พี่บิ๊กใส่ให้ อืม การการนี่เออ เออหาจังหวะ สวยแล้วนั่นเริ่มกาได้แล้วนั่นได้แล้วนั่น สวยแล้วนั่นแหละอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละมาแล้ว นั่นละแจม อืมสวย นั่นแหละ โอเคโอเคเอาพักพักก่อนพักก่อนสวัสดีกันยังสวัสดีกันก่อนทุกครั้งที่ต่อยกันก็ต้อง สวัสดีกันดิเคารพกันขอโทษกันเออจำไว้นะทุกครั้งนะ